สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องกับป๊าป๊าค่ะ เราก็กำลังจะไปส่งน้องพอใจที่โรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นค่ะป๊าป๊าก็จะไปส่งน้องในเมืองค่ะ ที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องไปโรงเรียนวันแรกค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ ลงลิฟต์มาค่ะ ทุกคนป๊าป๊าเขาแบบว่า กลิ่นน้ำหอมในลิฟต์อะค่ะกลิ่นมันแรงมากๆเลยนะคะป๊าป๊าแบบ ไอและแบบเหมือนจะอ้วกค่ะ แบบนี่ค่ะ แพ้มากเลยค่ะ Are you okay? นี่ครั้งครั้งที่สี่แล้วนะคะ ที่ป๊าป๊าเป็นแบบนี้ค่ะ ครั้งครั้งแรกก็ ครั้งแรกที่สนามบิน แล้วก็ครั้งที่สองครั้งที่สองก็คือแบบว่าตอนที่น้องไปซื้อน้ำหอม ครั้งที่สามก็คือน้องทำความสะอาดห้องค่ะ ทุกคนน้องทำความสะอาดห้องแล้วทีนี้แบบ ด้วยความที่ว่าเราอยากดับกลิ่นไงคะเพราะว่าวันนั้นอ่ะมันมีปาร์ตี้แล้วทีนี้แบบ มันก็ทั้งกลิ่นปลาร้าแล้วก็กลิ่นชะอมอะค่ะ น้องก็เลยฉีดสเปรย์ฉีดสเปรย์ก็คงจะฉีดเยอะหน่อยอะค่ะ แล้วทีนี้พอป๊าป๊าเปิดประตูเข้ามานะคะป๊าป๊าออกไปข้างนอกไป ไปทำธุระหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อ๋อ เอาขยะไปทิ้ง แล้วทีนี้พอขึ้นมาเปิดประตูแล้วก็คือแบบเหมือนกลิ่นกลิ่นสเปรย์มันเข้าจมูกทันทีนะคะป๊าป๊าแบบหน้าซีดอ้วกออกเลยค่ะทุกคน คือแบบ เนี่ยค่ะ น้องกังวลมากๆเลยนะคะ กังวลว่าเออเผื่อบางที บางทีเวลาป๊าป๊าเขาไปเดินเอไปทำงานใช่ไหมคะ เดินทางอะไรเงี้ย บางทีบนเครื่องบินหรือว่าตามโรงแรมตามอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีกลิ่นน้ำหอมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ผู้คนก็ต้องใช้น้ำหอมอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าคนคนแพ้อยู่แล้วค่ะ ต่อให้กลิ่นไม่แรงไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บทจะแพ้ก็แพ้ขึ้นมาอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าเขามียาอยู่นะคะ ยาพ่นที่แบบว่า เวลาหายใจไม่ไม่สะดวกไม่คล่องอะค่ะ เขาจะฉีดไอ้ที่พ่นเข้าไปในปากอะค่ะ อย่างวันนั้นน้องว่าจะไปซื้อไอ้น้ำหอมดับกลิ่นมาไว้ในห้องน้ำนะคะ เดินเข้าไปแกก็คงลืมน้องก็ลืมด้วยค่ะ พากันเดินเข้าไปในร้านน้ำหอมอะนะคะ ยังไม่ถึงทันถึงหนึ่งนาทีเลยค่ะป๊าป๊าแบบว่าสะอึกเลยนะคะ รีบวิ่งออกมาน้องก็เลยแบบว่า เออแบบกลับออกมาไม่ไม่ซื้อเลยค่ะ ทุกคน ค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วค่ะ ถ้าขับรถมาเราก็จะขับอ้อมค่ะ ถ้าปั่นจักรยานมานี่ก็ เป็นถนนขวามือนี่ก็เป็นถนนสำหรับจักรยานนะคะ
Släppte förbi han som åkte cykel där. Här är lite speciellt.
Va?
Här är lite speciellt, man måste stanna för både cyklande och gående här.
Gående.
Mm, de som går.
Är jag sen då?
Nej, precis som vanligt. Kanske två minuter.
นี่ก็เป็นรถโรงเรียนค่ะ รถรับส่งนักเรียน ดูเด็กๆก็กำลังพากันมาโรงเรียนนะคะ You wait you here.
Yeah, I just go other side road. <laughs> You see.
สวัสดีค่ะลูก Have a good day นะลูกนะ ตั้งใจเรียนนะลูก อย่าเล่นอันตรายนะคะ ป๊าป๊าก็กำลังไปส่งน้องพอใจค่ะ อย่างนี้ทุกวันค่ะ ถ้าไอ้ป๊าป๊าก็จะมาส่งน้องพอใจทุกวันอะนะคะ ในตอนเช้า นอกจากคือแบบว่าป๊าป๊าจะมีธุระจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าถึงจะให้น้องมาส่งอะนะคะ วันนี้ค่ะ จริงๆน้องไปโรงเรียนเองคนเดียวก็ได้นะคะ แต่ป๊าป๊าเขาบอกว่า วันแรกนะคะ เขาก็เลยอยากไปส่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโรงเรียนมันเปลี่ยนสถานที่ด้วยค่ะ คือโรงเรียนเนี้ยค่ะ เข้าไปในเมือง เดี๋ยวยังไงตามน้องกับป๊าป๊าไปดูโรงเรียนน้องนะคะ ว่าเป็นยังไงคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังขับรถไปที่โรงเรียนค่ะ และนี่นะคะก็คือป้ายรถเมล์ที่น้องต้องมาขึ้นค่ะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะก็คือโรงงานผลิตกาแฟนะคะ ที่มีชื่อเสียงในแถวสกลเน่นะคะ ในเขตภาคใต้แถวที่น้องอยู่ค่ะ และรถประจำทางค่ะทุกคนเห็นไหมคะ สีเขียวเนี่ยค่ะ ก็คือมันจะวิ่งผ่านหน้าไอ้ป้ายรถเมล์หน้าบ้านน้องนะคะ น้องสามารถขึ้นได้ทุกสายเลยค่ะ ที่มันเข้าในเมืองค่ะ แต่ว่าเวลาขากลับนะคะ น้องจะนั่งได้แค่สายเดียวค่ะ เพราะว่าน้องจะนั่งสายสองนะคะ มันจะไปจอดป้ายรถเมล์ที่หน้าโรงเรียนน้องพอใจค่ะ มันก็จะได้ทำให้เราแบบว่าประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยในการที่ต้องมาเดินอ้อมอีกหลายรอบเพื่อที่ว่าไปรับน้องพอใจนะคะ
Park, biblioteket.
ค่ะ และนี่ก็คือเข้าเขตในเมืองเฮลซิงบอยแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ต้นไม้ใบไม้ค่ะ ก็เริ่มเปลี่ยนสีบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดค่ะทุกคน ตรงฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นร้านเอเชียค่ะ ที่น้องมาซื้อประจำอะนะคะ เป็นร้านผู้หญิง ตึกราบ้านช่องนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าฝั่งขวามือนะคะ ถ้าเราเดินไปอีกหน่อยนึงค่ะ มันก็จะติดทะเล ตรงด้านหน้าค่ะทุกคนก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือค่ะ ที่มีรูปปั้นอยู่นะคะ ก็เป็นแชนันค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือค่ะทุกคน ตรงตึกนี้นะคะ ก็จะเป็นโรงแรม ตรงที่กระจกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นท่าเรือแล้วก็ไอสถานีรถไฟค่ะ อยู่ ข้างล่าง
One bus come here,
ป๊าป๊าก็บอกน้องนะคะ ถ้าเธอเลิกเรียนน้องก็มาขึ้นรถบัสตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีป้ายรถเมล์นะคะ
this road a little bit.
ตรงที่ป๊าป๊าชี้ไปค่ะ เดินยังไม่ถึงไอ้ตรงตึกที่มีไอ้นี่แหลมๆสวยๆนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนค่ะค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราก็มาถึงในเมืองแล้วนะคะ ป๊าป๊าก็กำลังจ่ายตังค่าจอดรถอยู่ค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เราต้องเสียตังค่าจอดรถค่ะทุกคน ค่ะ และตรงด้านหน้านะคะ ก็เป็นห้องสมุดค่ะ
This bird, he's wrong. Should not be here. Cannot sing. He lose weight.
Maybe. Why you think so?
I think we should go to other side of the world.
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังหาโรงเรียนอยู่ค่ะ เขาบอกว่าอยู่ตึกตรงนี้นะคะ ไทยโครเนอร์ค่ะ ก็คือว่าน้องเคยมากินอาหารไทยที่นี่นะคะ ตอนที่น้องมาวีซ่าเยี่ยมป๊าป๊าครั้งแรกค่ะ ป๊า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 พามากินค่ะ
So you should come here. Give the corona.
ป๊าป๊าบอกนะคะ ปกติถ้าเกิดน้องมาค่ะ ประตูตรงนี้จะไม่เปิดนะคะ น้องต้องใส่รหัสค่ะ ตรงนี้มันจะมีที่ให้สำหรับใส่รหัสนะคะ มันก็จะเปิดค่ะค่ะ ตอนนี้น้องก็ขึ้นมาข้างบนห้องเรียนแล้วนะคะ คุณครูก็บอกให้นั่งรอก่อนค่ะ เพื่อที่ว่ารอเพื่อนๆมาให้ครบก่อนนะคะ ถึงจะเข้าห้องค่ะค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องประชุมนะคะ คุณครูบอกค่ะว่าพรุ่งนี้จะมีการทดสอบนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะอยู่ชั้นไหนค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็นั่งรอนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็อบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านค่ะ น้องมีอบรมแค่สองชั่วโมงนะคะ ตอนแรกน้องก็บอกป๊าป๊าค่ะ คุณกลับก่อน เดี๋ยวฉันกลับรถบัสเองอะไรเงี้ย ป๊าป๊าเขาว่าเออแค่สองชั่วโมงเดี๋ยวฉันนั่งรอนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆค่ะ จะได้ไม่ต้องนั่งรถบัสกลับบ้านนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ น้องก็จะให้ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ข้างทางนะคะ ระหว่างเดินทางกลับบ้านค่ะ ซึ่งในเมืองนะคะจากโรงเรียนมามาถึงบ้านน้องนะคะ ขับรถประมาณเจ็ดนาทีค่ะทุกคน ถ้านั่งรถบัสมาก็ประมาณประมาณนี้เหมือนกันค่ะ ประมาณสิบนาทีนะคะ เพราะว่ารถบัสต้องจอดแต่ละป้ายด้วยนะคะ ก็ถือว่าไม่ไกลค่ะ ดูค่ะ ต้นไม้บางต้นก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงสวยงามมากๆเลยนะคะ พอกลับไปถึงบ้านค่ะทุกคน น้องก็จะนอนพักผ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนก็คือน้องก็นอนไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่ค่ะ พอหลังจากตื่นนอนมานะคะ น้องก็จะนั่งทำงานสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนช่วงหลังป๊าป๊าเลิกงานค่ะ เราก็จะไปช้อปปิ้งกัน นี่ก็คือป้ายรถเมล์ที่น้องต้องมานั่งรอขึ้นรถบัสนะคะ ถ้าน้องไปเองค่ะพรุ่งนี้ค่ะ ส่วนปั๊มนี้นะคะ ก็คือเป็นปั๊มน้ำมันที่ป๊าป๊ามาเติมน้ำมันประจำค่ะ ซึ่งก็เดินมาจากบ้านน้องนะคะ ก็เดินมาประมาณห้านาทีค่ะทุกคน ค่ะ และตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะไปซื้อฮอทดอกค่ะ พอดีคุยกันเรื่องฮอทดอกนะคะ น้องก็เลยคิดอยากกินค่ะ นี่ก็คือไอ้ปั๊มที่ป๊าป๊ามาล้างรถนะคะ เป็นประจำค่ะ ซึ่งเป็นปั๊มที่อยู่หน้าบ้านเองนะคะ อากาศหนาวนะคะ เลยคิดอยากจะกินฮอทดอกร้อนๆค่ะ
You want uh, boiled, boiled or fried, like here?
I want fry right here.
Uh, normal, normal, yeah. Not with cheese or chicken or normal.
This one chicken.
This is kyckling. I not have cheese, but ost and normal.
Normal end and chicken end.
Okay.
Okay. Mm-hmm.
In bread, yeah.
Yeah.
I bröd, ja.
ค่ะ น้องได้แล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องและครอบครัวค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ ทุกการรับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย